แม่ค่ะแม่เปิดประตูบ้านให้หนูหน่อยค่ะหนูกับเพื่อนมาถึงแล้วค่ะ
รอเดี๋ยวลูกแม่กำลังไปเปิดจ้า
อัญญาทำไมเราถึงกันเร็วจัง จำได้นะเมื่อ3 ปีก่อนจากยะลาไปเบตง ทางมันคดเคี้ยวและใช้เวลานานน่ะ
แม่ซาดิมาเธอน่ะไปเรียนสนานเรามีเส้นทางไม่ถนนสาย410นั่นแหละแต่สร้างเสริมสวงสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำบางลางระยะทาง135 กิโลเมตรรัฐบาลเข้าไว้กรมการทหารสั่งกองทัพบกเข้ามาดำเนินการเมื่อสร้างเสร็จระยะเวลาเดินทางลดลงตั้งครึ่งชั่วโมงการคมนาคมสะดวกไปมาหาสู่กันสบายๆทั้งยังส่งเสริมด้านการท่องเที่ยวในพื้นที่บ้านเราด้วยนะ
อ๋อ เมื่อกี้ตอนผ่านสะพานข้ามอ่างเก็บน้ำบางลาง เห็นวิวสวยๆ อากาศก็ดี ดีใจจังการสัญจรสะดวก พื้นที่ใต้บ้านเราก็ได้เจริญ การพัฒนาต่างๆก็เข้าถึงพื้นที่ได้ง่ายขึ้น
ร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างสันติสุขอย่างยั่งยืนให้กลับมาสู่จังหวัดชายแดนใต้บ้านเราอีกครั้ง ครั้ง